สวัสดีครับพบกันในรายการ สหวิทยาโหรานะ ซึ่งรายการนี้เป็นรายการที่ผมอาจารย์ท็อปนะครับและท่านอาจารย์โอ ผู้มาเป็นประธานเหมือนเดิมครับนะ ติดต่อสอบถามกันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น นะเข้ามากันได้นะครับนะเพียงคนละหนึ่งคำถามนะครับไม่ใช่เจ็ดชั่วโคตรนะครับนะ กดแชร์แล้ว นะ ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถาม นะถามกันได้ไม่เกินคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ <coughs> นะเข้ามากันได้ครับ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรนนะ และตามด้วยคำถาม ถามกันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ครับ กดแชร์ออกไปนะ คนละ 9,999 แชร์เท่านั้น นะ เข้ามากันได้ครับไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะ สำหรับรายการของเราในรอบนี้ กดออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ ส้ม พี่ยีนเอกสารธนาคารหรือยังคะ พี่ยื่นเอกสารธนาคารหรือยังน่าจะยื่นแล้วนะครับตอนนี้ครับ นะคุณส้มนะน่าจะยื่นแล้ว นะกดออกไปครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน กดแชร์แล้วครับเต๋าครับ ผมกับแฟนเก่าที่ชื่อว่ามินจะมีโอกาสที่จะกลับมาคบกันใหม่ไหมยังครับผม3วันนี้ยังนะ ผมดูแค่3วันนะครับกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,000 เข้ามากันได้ครับ กดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ กดแชร์ออกไปนะครับคนละ 9,999 แชร์นะครับนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามถามได้ไม่เกินเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะ ผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการนะในรอบนี้ เข้ามากันได้ครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น นะและตามด้วยคำถามครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามมากดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะขอรับ เอากอล์ฟสวัสดีนะกอล์ฟนะเข้ามานะกดแชร์ออกไปครับคนละ 9,999 แชร์เท่านั้นครับ นะสำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะผมอาจารย์ท็อปนะครับผู้ดูแลรายการก็มาเหมือนเดิมครับ มา เข้ามากันได้นะครับเข้ามากันได้ กดแชร์แล้ว ตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม กดแชร์แล้ว นะตามด้วยชื่อเล่นนะตามด้วยคำถามครับดูที่ปักหมุดไว้ข้างล่างนะครับนะ กดแชร์ออกไปคนละ 9,999 แชร์เท่านั้น เข้ามากันได้ นะเข้ามากันได้ครับ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม ถามกันได้เพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นนะครับสำหรับรายการของเราในรอบนี้ มาครับ กดแชร์ให้ด้วยนะ นะ เอาละ นะใครก็ตามครับที่บอกว่าการเงินไม่ค่อยดีก็ ติดต่อนะสอบถามหลังไมค์กันได้ครับนะ เราก็มีพระคาถานะครับที่ใช้เสริมดวงเสริมราศีด้านลาภด้านทรัพย์นะครับประจำ นะ มาครับนะกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถาม มาครับ นะเข้ามากันได้อ่ะไหนดูซิมีใครถามอะไรเพิ่มเข้ามาไหม ไหนขอดูซิมีใครถามอะไรเพิ่มเข้ามาไหม ใหม่19ตอนนี้แฟนที่มีคนอื่นหรือเปล่าคะ คือผมไม่ดูนะไอ้คำถามแบบนี้มันเป็นคำชวนทะเลาะ นะตอนนี้แฟนมีคนอื่นหรือเปล่าเนี่ยมันเป็นคำถามที่ ไม่จำเป็นจะไม่ดูนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ผมจะต้องไปตอบแล้วหาเรื่องเรียกว่าหาเหาใส่หัวนะครับนะไม่ดีครับนะ ผมจะไม่ตอบนะครับเรื่องนี้ นะ เพราะว่ามันมีเยอะครับนะมันมีหลายเคสนะ คำถามแบบนี้คือถามมาเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็มีเรื่องทีหลังผมถึงไม่ตอบนะ ขอไม่ตอบนะครับไอ้คำถามที่มันเสี่ยงโดนด่า เสี่ยงโดนสาปโดนแช่งนะ มาครับ แชร์แล้วใครความรักตอนนี้โสด แฟนถ้าคุณได้แฟนหรือคุณได้คนที่มาคุยอ่ะใครก็ตามมาที่มาติดต่อคุณผ่านอินเทอร์เน็ตหรือผ่านคอมพิวเตอร์หรือผ่านมือถือ ก็ตาม นะมันจะมีการติดต่อมานะ มันเหมือนกับว่าถ้าจะมาก็มาทาง อินเทอร์เน็ตนะ มาทางพวก Rise Face ประมาณเนี้ย นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามใครเอ้ย นะอะไรอ่ะ ที่มันชวนทะเลาะผมมาตอบให้ไม่ได้นะถ้ามันไปต้องไปริดรอนสิทธิของคนอื่นผมจะไม่ตอบให้เพราะว่ามันถือว่ามันเป็นเรื่องที่เปราะบางนะ อยู่ดีๆจะมาถามว่าแฟนมีคนนู้นคนนี้คนนั้นไหมแล้วเวลาคุณไปตอบกันน่ะ ไอหมอดูอ่ะต้องโดนด่าก่อนผมถึงไม่ตอบนะคุณใหม่นะ มาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับติดต่อดูดวงส่วนตัวกันได้ครับที่ Facebook ครับโอสิริกรอภิรัตน์ครับ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ครับ ID LINE AJTOP16 ชื่อจ๋าครับอยากทราบว่ามีโอกาสจะได้เงินก้อนใหญ่ในช่วงนี้หรือเปล่าครับ มันยังไม่ได้ครับเพราะไม่มีไพ่เหรียญครับ แต่ว่าก็ถือว่าอยู่ได้สบายๆนะไม่มีปัญหาอะไรนะช่วงนี้ นะไพ่มันว่าอย่างนั้นนะครับนะอ่ะ มาครับกดแชร์แล้ว ชื่อจ้านนะชื่อจ้าน ก็ยังไม่ได้เงินก้อนนะจ้านนะช่วงนี้ นะมาครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่น และตามด้วยคำถามครับ เอาละ หมดเวลาลงแล้วนะขอรับสวัสดีครับ